ทุกคนค่ะ มื้อนี้จะพาทุกคนมากินนึ่งปลาดุกค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะไปดูวิธีการทำกันเนาะทุกคนเนาะ ไปเลยค่ะ ต่อไปเฮาสิมาหั่นผักค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ใช้เป็นผักกะหล่ำ กะหล่ำอย่างเดียวค่ะทุกคนค่ะ เบิ่ง เปรียบเทียบกันกับหน้า <laughs> ใหญ่มาก ไปจ้ะ ต่อไปสิมาหั่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะทุกคนค่ะ เอ้ย ใบมะกรูดบ่ต้องหั่นเนาะทุกคนเนาะ ใส่ให้มันหอมๆ ไปเลยจ้า อันนี้เราก็จะใส่ผักฮองข้างล่างไปก่อนค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องหอมของเฮา ก็สิมีอย่างข่าตะไคร้ใบมะกรูดด้วยจ้า ใส่ลงไปก่อนเลย อันนี้เฮาสิใส่แค่แบบว่ารองปลาเฉยๆ นะทุกคน ต่อไปเฮาสิเอาปลาลงไปนึ่งค่ะทุกคนค่ะ ไปเลยเนาะ อันนี้เทเลยเด้อทุกคน ว้าว ขออนุญาตจัดแจงนิดนึงจ้า ต่อไปเป็นขั้นตอนการตำบักพริกค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่ามันก็จะมืดๆ หน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าถ่ายอยู่ดีๆ ค่ะทุกคนค่ะ อยู่ๆ ไฟดับเนาะทุกคนเนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้เราก็เปิดแฟลชถ่าย ถ่ายมืดๆ บ่เป็นหยังนะคะทุกคนค่ะ ก็ยังโอเคอยู่ มาตำแจ่วค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อุ้ย ดู นึ่งปลาของเฮาเสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ ต่อไปจะเป็นการจิ้ม เดี๋ยวเราจะมาชิมค่ะทุกคนค่ะ มา